นำคุณผู้ชมเข้าสู่การแข่งขันรถยนต์ทางเรียบนะครับในรุ่นของ Nitto 3K Isuzu One Make Race นะครับรุ่นนี้นี่ถือว่าเป็นไฮไลท์สำคัญของการแข่งขันใน สนามของ Nitto 3K Racing Car Thailand แล้วก็สนามนี้ถือเป็นสนามตัดสินแชมป์ประจำปีนะครับแหมเรียกว่าใครพลาดนี่ อดลุ้นแชมป์กันเลยนะครับด้วยระบบของคะแนนเก็บที่สูสีกันมากๆโอ้โหสายฝนโปรยปลายลงมาครับเอาละครับวันนี้นี่มันแน่นอนครับนักแข่งทั้ง 20 คนนี่มากันพร้อมในพิธีเปิดนะครับตัวแทนจาก 3K แบตเตอรี่จากราชยานยนต์สมาคมประเทศไทยแล้วก็นิโตะนะครับ
ท่านแรกนะครับเดินออกมาด้านกลางนะครับ หลังจากสนาม
พร้อมหน้ากันที่เส้นสตาร์ทเรามาดูสตาร์ทอันดับ1ครับสัญญาพลเยี่ยมนะครับ
ชลบุรีครับ
อันดับ 2 เอกชนินปิ่นเจริญนะครับแล้วก็โดมแบ็ควานิลานะครับ
ซุปเปอร์วิวนะครับ ที่ลานะครับ โดมนะครับ
อลงกรณ์แซ่ตั้งนะครับ
ไป เชิญ
อิทธิพลชื่นคุณากรนะครับตามมาด้วยชวันวิทย์วาปีสิทธิพันธ์
คุณ ที่ซีมอนนะครับ ท่านต่อ
แล้วก็เด็กชายกีรเกียรติทรงกฎนะครับโอลานสารสิริรัตน์ แล้วก็นี่ครับว่าที่แชมป์สินนพพงษ์ไตรรัตน์นะครับ
พงศ์นี่ว่าที่แชมป์นะครับเจ้าพีของ
แล้วก็ตามมาด้วยสิริพงษ์ประพังกรพิทักษ์นะครับเกียรติศักดิ์ชูจร
3K แบตเตอรี่ก็มาแล้วนะครับ จากแสนสุขการยางครับนี่เป็นเจ้าของ
อมรโออภิรักษ์
แชมป์
ท่านต่อมาเป็นประกรณ์ธรรมโชตินะครับแล้วก็เป็นพิธิพลพรหมโชติกุลแล้วก็ทศพลเปี่ยมใยนี่ครับตุ้ย
นักแข่ง นะครับ นะครับ เบียร์โอคาแกม หรือ
AF นะครับแล้วก็ก้องเต็มรัก
ต้องเต็มรักครับ
แล้วก็วนัสนันทองรุ่งนะครับแล้วก็นี่ครับวีระจันธรรมนะครับแจกของรางวัลของชำร่วยของที่ระลึกก่อนแข่งนะครับโอ้โหสาวๆกับมอเตอร์สปอร์ตของคู่กัน
แล้วก็
โอ้โหวันนี้มากันพร้อมๆนะครับโอ้โหแต่ละทีมนี่ เพียบเลยนะครับนี่ก็เป็นขบวนสาวๆนะครับก่อนการแข่งขันนี่เรามีพิธีพาเหรดสาวๆด้วยเอาแล้วครับสัญญาณไฟเขียวขึ้นมาแล้วอันดับหนึ่งครับสัญญาพลเยี่ยมแทงขึ้นมาโอ้โหด้านหลังนี่แหวกน้ำลงมาเลยนะครับโอ้โห20 คันครับคุณผู้ชมครับจับจ้องมองให้ดีครับใครจะหมุนเป็นคันแรกดูครับโอ้โหตอนนี้ครับเนียนครับยังไม่เอาไปแล้วหนึ่งครับโดมแบ็ควานิลาครับสตาร์ทอยู่อันดับ3ซะด้วยโอ้โหหมุนรอจังหวะให้ดีนะครับโอ้โหตอนนี้นะครับทุกคนนะครับใช้ความระมัดระวังเป็นอย่างนี้เอาไปแล้ว2ครับอันดับ2ครับเอกชนินปิ่นเจริญหมุนไปแล้วเห็นไหมครับอะไรก็เกิดขึ้นได้แล้วก็เป็นสนามตัดสินด้วยใครจะเป็นแชมป์โอ้โหตุ้ยเอฟแหวกขึ้นมาครับหมายเลข2นี่ตัวเอ้าหมายเลข11ครับสัญญาพลเยี่ยมนะครับสตาร์ทอันดับ1หมุนที่ก่อนเข้า100 R โอ้โหตอนนี้นะครับขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งเลยครับอิทธิพงษ์ชื่นคุณากรนะครับตอนนี้เอาแล้วครับเห็นไหมครับออกได้ทุกรูปออกได้ทุกหน้านะครับแหม่ล้อต่อล้อครับใจต่อใจ ใครจะไวกว่ากันมันอยู่ตรงนี้นี่เองครับโอ้โหมีไฟท้ายห้อยขึ้นมาแล้วครับอลงกรณ์นะครับอลงกรณ์แซ่ตั้งเอ้าโหเอกชนินปินเจริญเอาอีกแล้วครับเอกชนินสร้างเรื่องอีกแล้วโอ้โหลงไปครับมา อย่างกับเล่นแรลลี่นะครับเอกชนินนี่วันนี้นะครับโอ้โหเอาท้ายเข้าไปจุกกับกำแพงนิดหน่อยเอาวนกลับมาใจเย็นๆน้องครับเอาละครับโอ้โหฝนตกอย่างนี้ต้องใช้ความระมัดระวังครับเห็นไหมครับโอ้โหแต่ละคันนี่ต้องแม่กองเชียร์บอกไปเข้าไปครับแม่นุชคารบอกโบกมือให้ลูกชายครับเด็กชายกิรเกียรติบอกเดินหน้าไปเลยลูกโอ้โหตอนนี้นะครับอันดับหนึ่งเปลี่ยนมืออีกแล้วครับเป็นชวันวิทย์วาปีสิทธิพันธ์ครับโอ้โหตอนนี้นะครับหมายเลข14นะครับกิรเกียรติทรงกฎก็ขึ้นมาเอาแล้วครับโอ้โหเห็นไหมครับการแข่งขันนี่เต็มไปด้วยความมันครับเอาโอ้โหตอนนี้นะครับแม่ด้านซ้ายนั้นโอ้ยขึ้นมาแล้วครับพัทยานครอีกหนึ่งคันนะครับโอ้โหแซงขึ้นมาสนุกแล้วครับสนามนี้ชวันวิทย์วาปีสิทธิพันธ์นะครับโอ้โหก็ยังคงเป็นคันนำโอ้โหตอนนี้นะครับสินนพพงษ์ไตรรัตน์โอ้นี่ครับทศพลเปี่ยมใจนะครับแม่ทายาทหมอแสงก็ยังคงขับได้ดีนะครับโอ้โหตอนนี้เอาแล้วครับนี่เป็นโค้งก่อนเข้าทางตรงนะครับแม่การแข่งขันดีๆอย่างนี้นะครับขอบคุณยางนิโตะแบตเตอรี่ 3K แล้วก็รถยนต์ Isuzu นะครับแม่ดูครับการรีดน้ำของยางนิโตะนะครับ เป็นรุ่น NT05 ซึ่งเป็นรุ่นสำหรับรถสปอร์ตนะครับดอกยางนี่บางๆเลยนะครับแม่แต่ว่าก็ยังวิ่งในฝนได้ดีขนาดนี้ครับโอ้โหแทงซ้ายขึ้นมาครับโอ้หมายเลข8พัทยานครนะครับแม่ขึ้นมาแล้วเป็นคันนำครับตอนนี้อันดับยังเปลี่ยนแปลงโอ้โหไปท้ายแม่แต่ละคนนี่ตอนนี้สัญญาบนเยี่ยมนะครับแม่บุกขึ้นมาดูดิครับวันนี้สัญญาจะขึ้นมาได้หรือเปล่าโอ้โหเอาแล้วครับกองเชียร์ก็อยู่กันไม่เต็มนะครับที่ยืนนั้นมีสายฝนโปรยปลายเล็กน้อยกองเชียร์ตุ้ยเพื่อนโดมโดมเพื่อนตุ้ยเนี่ยแม่ต้องเชียร์กันให้เต็มที่นะครับถ้าวันนี้นะครับทีมของเขา สินนพงศ์นะครับจบขึ้นมาได้นี่เอาแค่จบนะครับสินนพงศ์บอกถ้าจบนี่ถึงแชมป์แต่ถ้าไม่จบนะครับคนที่จะรับแชมป์นี่แม่ชวันวิทย์บอกผมรออยู่เลยโอ้โหดูครับแม่มีโชว์ลีลาในสนามกันทุกรอบแล้วครับตอนนี้โอ้โหเป็นใครครับสินนพงศ์ครับสินนพงศ์โชว์หมุนเล็กน้อยแม่เกียรติศักดิ์ชูจรไล่ขึ้นมาสินนพงศ์นี่ว่าที่แชมป์นะครับโอ้ตอนนี้นะครับการแข่งขันนี่คงเป็นไปด้วยความดุเดือดนะครับแต่ก็อยู่ในเกมที่เรียกว่า fair play นะครับแม่สนามนี้นะครับเปลี่ยนล้อตัวใหม่นะครับจากPNP Super Win นะครับเป็น Cosmic ตัวใหม่ VCP นะครับเป็นล้อที่แม่ work มากๆเกาะถนนเป็นเลิศนะครับ เรียกว่า เฮียอู๊ดนะครับทรัพย์สมบูรณ์ยางยนต์นี่เอาบอกว่าเอาไปเปลี่ยนกันนะครับอ้าวหมุนไปหนึ่งครับหลุดออกไปหนึ่งครับวนัสนันทองรุ่งนะครับแม่กลับมาได้ครับสนามนี้นะครับฝนตกๆอย่างนี้เขาบอกว่าใครไม่โชว์หมุนนี่เชยเอาแล้วครับแต่คนนี้บอกผมรอไม่ได้ครับชวันวิทย์กับอิทธิพงษ์ชินคุณากรนี่ตอนนี้ยังไม่หมุนเลยครับสองคู่หูนี่แต่ว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับตอนนี้แต่ละคนก็ใช้ความระมัดระวังนะครับนี่ครับวีระจันธรรมครับแม่ WIS นะครับเป็น บริษัทซึ่ง ผลิตเรียกว่ากล่องกระดาษโครงประตู maker ต่างๆแล้วก็เขาผลิตด้วยครับประตูของ Isuzu นี่ก็คือผ่านมาจากเขานั่นแหละครับโอ้โหเอาละครับตอนนี้แม่หลุดไปอีกหนึ่งครับเจ้าอ้นครับประกรณ์ธรรมโชติครับหมายเลข15การแข่งขันในลายที่เรียกว่าฝนนี่ต้องใช้ความระมัดระวังครับต้อง เขาเรียกว่าวิ่งไปในลายที่ไม่ค่อยงามว่าเอ้าพิธิพลพรหมโชติกุลที่เห็นถอยหลังนั่นคือหมุนเกือบจะหยุดแล้วนะครับกล้องเราแพนไปจับไว้ได้พอดีแม่ใครไม่หมุนสนามนี้เชยครับสินพงษ์ไตรรัตน์บอกผมยังไม่หมุนแค่ปัดปัดเอ้าสัญญาพลเยี่ยมเห็นแวบๆขึ้นมาแล้วครับโอ้โหสัญญาพลเยี่ยมนี่จากบุญยาง2012นะครับเป็นผู้บริหารของร้านบุญยางเลยนะครับฝีไม้ลายมือครับพัฒนาขึ้นมามากเลยนะครับแม่หลังจากที่ได้รับชัยชนะในโบนันซ่าสนามที่ผ่านมานะครับสนามนี้นี่สัญญาพลเยี่ยมรู้สึกจะติดใจกับอันดับหนึ่งแต่ดันไปหมุนซะแต่รอบแรกแต่จะทำได้หรือเปล่าโอ้โหดูครับยาง NT05 นี่รีดน้ำขนาดไหนครับแหวกขึ้นมาเลยครับแต่ด้วยการที่เรียกว่านักแข่งนี่ใส่กันสุดๆครับโอ้โหไม่มีการยอมกันครับกิติศักดิ์ชูจรขึ้นมาสินพงษ์ไตรรัตน์บอกผมก็ไม่ยอมผมเป็นแชมป์เอาละครับสินพงษ์ว่ายังไงสินพงษ์แทงลึกเอาโยนขึ้นไปเอาป้ายลัสเต็ปขึ้นมาแล้วครับตอนนี้ครับโอ้โหอลงกรณ์แซ่ตั้งขึ้นมาเอาแล้วครับแม่โอลานสารศิริรัตน์เอากิรเกียรติครับเด็กชายกิรเกียรติทรงกฎหมุนขึ้นไปรอบสุดท้ายครับดูครับจับตาดูให้ดีใครจะได้แชมป์ครับโอ้โหสินพงษ์ไตรรัตน์บอกแหวกขึ้นมาเลยครับนี่ครับจาก 3K แบตเตอรี่นะครับสินพงษ์ไตรรัตน์นี่โอ้โหด้านหลังนี่ไม่มียอมกันครับโอลานสารศิริรัตน์กับสินพงษ์ไตรรัตน์แม่คู่นี้อยู่ตรงไหนอยู่ด้วยกันเลยครับเริ่มตั้งแต่ต้นปีมาคู่กันเลยครับโอ้โหตอนนี้นะครับมาติดกันเป็นกลุ่มแล้วตอนนี้แม่เห็นสัญญาพลเยี่ยมนี่แทงขึ้นไปแวบๆแล้วนะครับตอนนี้อยู่ที่หนึ่งหรือเปล่าครับโอ้โหตอนนี้ครับวีระจันทร์ธรรมบอกว่าแม่ผมตามท้ายสัญญาเข้าเส้นแน่นอนครับสัญญาขึ้นไปอยู่อันดับหนึ่งนะครับคนที่ได้รับชัยชนะนะครับแหวกขึ้นมาเลยนะครับหงอคงกี่แม่ครับสัญญาพลเยี่ยมครับอันดับหนึ่งครับบุญยาง2012อันดับ2นะครับเป็นอิทธิพงษ์ชื่นคุณากรนะครับจากรถบ้าน99แล้วก็ชวนวิทย์วปีสิทธิพันธ์จากแบงกิ้งซีนอนนะครับแล้วก็เกียรติศักดิ์ชูจรนะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยอันดับ5โอรานสารศิริรัตน์นะครับแม่เรียบร้อยกันไปครับนักแข่งลงมาก็จับไม้จับมือนะครับแม่กับผู้จัดนะครับซึ่งเข้ามาดูแลกันทุกเรียกว่าขั้นตอนของการแข่งขันโอ้โหนี่ครับคนนี้ครับแชมป์ครับดีใจครับกอดกับคุณแม่เลยแม่ดีใจครับได้แชมป์ครับแม่เรียกว่าปลดภาระออกจากหัวนะครับแต่นักแข่งก็นี่เห็นไหมครับเมื่อกี้ใส่กันมาเรียกว่าคนละตุ๊บสองตุ๊บแต่ตอนนี้ก็คือเพื่อนครับจับไม้จับมือนี่ก็เป็นบรรยากาศของการรับรางวัลครับนี่ครับอันดับหนึ่งในรุ่นของ C3 นะครับเป็นกลุ่ม3นะครับทศพลเปี่ยมใยนะครับอันดับหนึ่งในรุ่นของกลุ่ม2นะครับเกียรติศักดิ์ชูจรนะครับแล้วก็อันดับหนึ่งในรุ่นของ C1 นะครับเป็นของสัญญาพลเยี่ยมนะครับแม่ สัญญาพลเยี่ยมนี่ได้อันดับ1ไป2เที่ยวแล้วสงสัยจะติดใจนะครับสนามต่อๆไปนี่ต้องเอาให้ได้อีกนะครับนี่ครับเป็นถ้วย overall นะครับอันดับ2อิทธิพงษ์ชื่นคุณากรแล้วก็อันดับ3นะครับจากแบงกินซีนอนนะครับและนี่ก็เป็นบรรยากาศของการรับรางวัลถ้วยพระราชทานนะครับ
จากทีมอินไซด์ครับ
โอ้นี่ครับสินนพพงษ์ไตรรัตน์ครับได้แชมป์ประจำปีนี้นะครับของนิโตะ
ยอก
3K Isuzu One Make Race ของรุ่นที่ 2นี่ไปนะครับ
ไม่ชู ครับเอา
ยินดีด้วยครับกับทีมอินไซด์ครับ
ถ้วยพระราชทาน
Auto Spicy TV รถเด็ด Special รวมทุกความเด็ดในสนามการแข่งขัน จันทร์ที่ 31 ธันวาคมนี้ ช่วงเวลาพิเศษที่ขาความแรงไม่ควรพลาด